ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผม Bird Basic อ่ะ ไม่ได้จับเบสนะครับ ก็ จะมาแนะนำในเรื่องของการสอนวิธีในเรื่องของการที่ เราจะแกะเบสยังไง นะครับ รูปแบบที่ผมทำเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้กับ ทุกเครื่องมือนะครับ คือเราสังเกตดีๆว่าเวลา เราเปิดเพลงเมื่อเราเปิดเพลงขึ้นมานะครับเมื่อเราเปิดเพลงขึ้นมาเราจะงงว่าเฮ้ยเบสมันจะเดินยังไงจะฟังยังไงให้เข้าใจเฮ้ยมันฟังไม่รู้เอ๊ะยังไงเงี้ยนะครับก็มี สมาชิกถามเข้ามา นะครับใน Facebook ผมเลย ผมก็เลยเดี๋ยวผมทำคลิปไว้ให้นะครับก็คือส่วนมากแล้วที่ทำคลิปก็ส่วนมากจะมีคำถามเกิดขึ้นนะครับที่ทำคลิป เกือบ 80% เลย <laughs> ก็เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับไม่ได้ว่าเอ้ยเราผมเก่งนะเอ้ยคุณเก่งนะเอ้ยเขาเก่ง ทุกคนจะมี ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับผมก็ไปดูเอ้ยดูคลิปคนนี้ดูคลิปคนนี้เฮ้ยคนนี้เฮ้ยเล่นดีเราก็เริ่มแกะมือแกะอะไรของเขานะครับ เริ่มดูเฮ้ยดูทางเฮ้ยนิ้วสวยคนนี้นะทำให้เราพัฒนาขึ้นได้นะครับก็ อย่างแรกเลยอย่างคลิปเริ่มต้นนะครับก็คือผมทำซาวไว้นะครับใน Cubase นะครับ คราวนี้ เริ่มแบบฝึกอ่ะผมจะ ให้ลองฟังกลองอย่างเดียวก่อน นะครับเราฟังกลองอย่างเดียวก่อนแล้วอัดไปที่กลองก่อน พอเราอัดไปที่กลองเสร็จปุ๊บคราวนี้ เราฟัง hat ฟัง snare ฟังกระเดื่องไว้ให้ครบนะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวสักครู่ ก็ต่อเลยนะครับก็ขออนุญาตใช้หูฟังด้วยนะครับหูฟังธรรมดาเลยซื้อมา100 กว่าบาทนะครับไม่มีอะไรที่แพงหรอกชีวิตผม <laughs> เราฟังกลองก่อน ให้มันเข้าไปอันนี้เราเน้นไปที่กลองอย่างเดียวฟัง เบี่ยงซ้ายให้ได้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาให้ได้คำว่าเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาคือว่าแยกว่า เวลาอัดเนี่ยเวลาที่เพลงออกมาจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา อย่างกับเพลงบางเพลงก็มีโซโล่ด้านซ้ายและโซโล่ด้านขวาเป็นลายประสานกันทั้งนั้นแล้ว อย่างแรกเลยเราควรจะเขาเรียกว่า คิด เขาเรียกจำลองเหตุการณ์ให้ได้ว่าเราอยู่ในกองเราตีกองอยู่เราจะจำเขาเรียกว่า ไปกับกองให้ได้จำเสียงกลองให้ได้นะครับตอนนี้ จำเสียงกลองอย่างเดียวนะครับ จำเสียงกลอง แล้วอยู่กับกลองตอนนี้ เห็นไหมฮะ มันจะเริ่มเป็นเบส เห็นไหมฮะ คราวนี้เรามาลองฟังอีกทีนึง คราวนี้เบสขึ้นคล้องกล่อง ผมทำแบบฝึกหัดไว้นะครับ เดี๋ยว ลงเพลงไว้ข้างล่างนะครับลองไปฟังกัน ลงใต้คลิปนะครับ <laughs> คราวนี้เราตามเบสเราฟังเสียงเบสเราฟังเสียงเบสผมเอากลองออกก่อน ปั๊บเลย เสียงเบสอย่างเดียว เขาเรียกจินตนาการว่าเราอยู่กับเบสอยู่ เราอยู่กับเพลงนั้น โทษนะฮะ เพิ่มเสียงหน่อยในมิก เห็นไหม จับเสียงเบสอย่างเดียว ตามเสียงเบส เสียงอะไรเข้ามาเราไม่ต้องสนเราจับที่เบสอย่างเดียว นะเราจะเริ่ม รู้เรื่องของการแกะเพลงแล้ว ก็จะมีเข้ามาเครื่องใดเข้ามาก็ตาม เรียกว่าเกาะเบสให้ได้เลย คราวนี้พอเราเริ่มฟังเบสออก คราวนี้ลองมาฟังที่ กีตาร์ก่อน กีตาร์มาก่อนนะครับสักครู่นะครับ ผมทำซาวไว้ กีตาร์มาก่อนนะครับ ทีนี้เราลองฟัง ตามกีตาร์อย่างเดียว เวลากีตาร์มากีตาร์มันจะมาอย่างนี้เลยเป็นลายเดียวเลยพอเครื่องมืออื่นมาปุ๊บ มันจะทำให้เสียงกีตาร์มันเริ่มลดลงทั้งนั้นแล้วเวลาเราฟังปุ๊บเราต้องเกาะกีตาร์ไว้ให้ดีกึ่งกึ่งคำว่าเกาะให้ดีคือเราฟัง สบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบเฮ้ยต้องฟังเกรงไม่ใช่เราแค่เราอยู่กับกีตาร์เราสมมติฐานว่าเราคือกีตาร์ทันทีเลยเวลาผมเขียนโน้ตเบสที่เขาจ้างมาก็ สมมติเป็นเพลงมาเนี่ยอย่างแรกเลยทุกเพลงเลยผมจะเปิดฟังแล้วก็จับไปที่ลายก่อนเป็นลายกีตาร์ก่อนลายกีตาร์ดูลายเสร็จปุ๊บดูกลองสุดท้ายแล้วก็มาดูเบสพอดูเบสได้ปุ๊บเนี่ยคราวนี้เราแกะเพลงมันจะง่ายขึ้นทันทีนะครับ นี่กีตาร์นะครับ อันนี้เป็นแค่ basic นะครับเพราะว่าเพลงหลายๆเพลงก็จะอีกอย่างนึงเหมือนกันแต่บางทีกีตาร์อาจจะอยู่ในโอ้โหในหลืบเลยสำคัญเลยนะครับมันอาจจะออกมานิดหน่อยอาจจะเป็นเสียงแตกได้นะครับ แล้ว คราวนี้ลอง เอาคีย์บอร์ดขึ้นก่อน เอาเปียโนขึ้นก่อนนะครับผมลองเอาเปียโนขึ้นก่อน ขึ้นพร้อมกลองเลยนะครับ ไม่ต้องขึ้นพร้อมกลองก็ได้ คราวนี้เราลองคีย์บอร์ดบ้างเปียโนก็ได้ นึกว่าเราเล่นคีย์บอร์ดอยู่ ง่วงนอนเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมฮะ คือเราพยายามฟังบ่อยๆแล้วผมจะทำเอาวิดีโอตัวนี้วางไว้เพื่อ ให้ฝึก เกาะ เครื่องมือนั้นให้ได้ผมคุยง่ายๆนะผมไม่ต้องอะไรวิชาการอะไรมากมายก็คือเกาะเสียงเครื่องดนตรีนั้นให้ได้ถ้ากันแล้ว การจะแกะเพลงผมจะ ใช้โน้ตบุ๊กลากเข้ามาที่แอมสมมตินะครับแอม ไม่มีแอม เสียบสายออกไปที่ตู้เบส สมมติเป็นตู้เบสแอมเบสเสียบแอมเบสต้องมี ออกนะครับก็คือเสียบเอาเพลงเข้าไปฟังได้พอเพลงเข้าไปฟังได้ปุ๊บผมก็จะเสียบเบส แล้วก็เสียบหูฟังที่ตู้เบสเอาเพื่อให้เบสกับ ตัวเพลงมันอยู่ด้วยกันนะครับเพลงกับเบสจะอยู่ด้วยกันนะครับจะไม่แบบว่า แต่ถ้ามืออาชีพหน่อยก็ฟังมือถือเขาก็รู้แหละ <laughs> แต่ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ก็ อาจจะเป็น mix ก็ได้แต่ถ้ามิกเซอร์ก็ดีมิกเซอร์ก็ฟังที่ phone รวมเลย phone in รวมเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นเบสกีตาร์อะไรอยู่ในข้างในนี้ปุ๊บเวลาเราแกะเพลงเราลองใช้ตรงนี้ก่อนเราจับเกาะก่อนเพลงบางเพลงที่มีกลองขึ้นมาก่อนเนี่ยสบายนะครับกับฝึกสบายอย่างเพลงคิดมาก ของ ปามี่ก็ได้พี่ๆปามี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือแบบฝึกที่ผมแนะนำให้นะครับแนะนำในเรื่องของการแกะเพลงไม่ว่าจะเป็นเบสกีตาร์คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่มัน ยากผมอนุญาตเลยคือที่มันยากก็คือเรื่องของ string เสียงที่มันยาวเนี่ยอันนี้ต้องอาศัยหลายๆอย่างอาศัยในเรื่องของดูคอร์ดจากเบสจากกีตาร์ด้วยแล้วเราค่อยมาใส่ในการ เล่นนะครับแต่ถ้ามือคีย์บอร์ดปุ๊บขอได้คอร์ดปุ๊บเขาก็จะรู้ทางคอร์ดทางคอร์ดคืออะไรคำว่าทางคอร์ดสำหรับผมคือ ทฤษฎีไม่แน่นอนสำหรับผมนะ1 3 5 4 7 8อะไรเงี้ย1 3 5 4 5 1 4 5 2 5 1 1 5 2อะไรเงี้ยคือมันเป็นหลักก็จริงแต่ว่าเพลงพอเล่นเข้าจริงปุ๊บต้อง เน้นในเรื่องของจินตนาการและเขาเรียกว่าความเคยชิน ความเคยชินในการแกะเพลงบ่อยๆเราจะรู้อ๋อ เห็นไหมเขาจะรู้ทันทีมือกีตาร์จะรู้ทันทีนี่คือความเคยชินงั้นหลักทฤษฎีสามารถเรียนได้ไหมเรียนได้แล้วความเคยชินเกิดจากการแกะเพลงบ่อยๆลองผิดลองถูกนะครับไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่กลัวที่จะผิดเราก็จะไม่เกิดความสำเร็จแน่นอนนะครับในการแกะเพลงนะครับในเรื่องของการ แกะหลายๆเครื่อง ก็มีโจทย์บางทีผมแกะเพลงเนี่ย คือเขียนโน้ตทั้งหมดเนี่ยผมก็ต้องนั่งไล่ทีละตัวเลย อย่างแรกเลยถ้าผม เขียนโน้ต ผมจะ เริ่มที่กลองก่อนผมจะเขียนกลองก่อนนะครับเขียนโน้ตกลองก่อนนะครับกลองเสร็จปุ๊บมาเป็นเบสเพื่อให้รู้ groove คอร์ดหรือว่าโทนคอร์ดโทนมันก็คือสมมติเป็น C เรารู้แล้ว มันสามารถเป็น C ได้มันเป็น C ปุ๊บแต่ไม่รู้ว่ามันเป็น C minor หรือว่าอะไรก็ต้องดูฟังเสียงแต่ถ้าอย่างแกะไม่ไหวเราจะรู้ทันทีเลยอ๋อคีย์ C แต่บางทีมันเป็น C minor ก็ได้ C อาจจะเป็นคอร์ดที่อะไรของสเกลแต่ละสเกลหลายๆสเกลก็ได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับงั้นหลักการที่บอกว่าเฮ้ยเล่นเพลงอะไรก็ได้แล้วก็ร้องได้ผมว่าเกิดจากความเคยชินนะสำหรับผมนะ อย่างนั้นเล่นบ่อยๆเราจะรู้ทันที นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปที่เป็นเพลงนะครับอยู่ข้างล่างนะครับผมจะทำไว้แล้วก็ให้สมาชิกลองไปฝึกฟังแล้วก็ลองฝึกเกาะ เครื่องมือที่เราจะแกะออกไปนะครับโอเคถ้าไงคลิปนี้ผมขอขอบคุณมากนะครับที่แนะนำมาเป็นคลิปที่ดีมากนะสำหรับผมนะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับผม Bird Basic นะครับสวัสดีครับ